หางานวันนี้ สวัสดีครับ
บริษัทเกษมกิจ จำกัด รับสมัครพนักงานทำความสะอาดชายและหญิง โรงแรมแคนทาลีอมตะ บางปะกง รับจำนวนมาก รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ จำนวนที่รับ 10 ตำแหน่ง สถานที่ปฏิบัติงาน ฉะเชิงเทรา บางปะกง เงินเดือนตามตกลง หน้าที่ความรับผิดชอบ ทำความสะอาดตามที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นคนพื้นที่ สามารถนัดหมายล่วงหน้า เพื่อกรอกใบสมัครและสัมภาษณ์ได้ที่ 038 109 455 ติดต่อคุณเกต คุณสมบัติ เพศชายหรือเพศหญิง อายุ 18 ปีขึ้นไป ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ ยินดีรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ คุณสมบัติเพิ่มเติม เพศชายและเพศหญิง สุขภาพแข็งแรง ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า สุภาพ ขยัน สะอาด อดทน ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สวัสดิการ ประกันสังคม สิทธิการเบิกค่าทันตกรรม ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ตามข้อตกลงของบริษัท สวัสดิการอื่นๆ เงินเดือน เซอร์วิสชาร์จ โบนัสประจำปี ปรับเงินเดือนประจำปี ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนเงินสะสม ค่ารักษาพยาบาล ค่าทำฟันเพิ่มเติมจากประกันสังคม สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้ กรุณาติดต่อ คุณชนทิชา เบอร์ผู้ติดต่อ 02 233 8989 หรือจะสมัครผ่านทางเว็บ jobbkk.com ข้อมูลติดต่อทางบริษัท ตามที่โชว์นี้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ